ครับผมจารย์สิงห์บ้านดงนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบน้ำปลาร้าสูตรสิบหกกันนะครับ น้ำปลาร้าหอมนุ่มมากเลยครับ มาดูกันเลย
สวัสดีค่ะยายนุ้ยปากประแดกค่ะ อันนี้จากที่เราพาต้มเมื่อวานเนาะทั้งหมดกี่กิโลคะจารย์สิงห์สรุปแล้ว ในซ้ำนี่ประมาณสักกิโลคะ จากที่เรากรองแล้ว
ถ้าต้ม กรองมาแล้วก็ประมาณอยู่ที่แปดกิโลหน่อยๆ
อ่าค้างคืนค่ะแปดกิโลเกือบเก้ากิโล
พอเราเพิ่มน้ำกระเทียมดองเข้าไป
จ้า
ครับ
ดูน้ำ ในความใสเงาจารย์สิงห์เนาะจารย์สิงห์เนาะอ่ะมาดูเราจะมาทดลองต้มค่ะว่ารสชาติมันจะเข้มข้นนัวขนาดไหน
ครับ ครับ
อ่าจำ
วันนี้ผมจะตำ ตำแตงสองพี่น้องนะครับจะมีแตงกับถั่วด้วย ครับถั่ว
อ่ะวันนี้ให้จารย์สิงห์
ครับ
โชว์ฝีมือค่ะ
อ่าพริกห้าเม็ดมินิฮะ พริกห้าเม็ดกระเทียมสองกลีบ
คือห้าเม็ดนี่คือนิ่มๆกินแบบผู้ดี
กินแบบ
ไม่แสบคอได้เรื่อยๆลูกค้าจะชอบ
เรื่อยๆไม่เผ็ด ชูรสครึ่งช้อน
ผงชูรสเนี่ย เทคนิคเลยเนาะผงชูรสตำกับพริกจะไม่กระเด็นแล้วก็รสชาติของพริกก็จะ
ครับ
หอม และอร่อยเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้น อันนี้คือ จารย์สิงห์นะคะนี่วิธีการตำของจารย์สิงห์ อ่าผู้ชายตำนะผู้ชายตำพี่น้องผู้ชายตำเขาจะตำแบบไหน
ผมจะ
เขาสิตำคือยายหนุ่ยปากประแดกบอยายหนุ่ยได้จับอันแรกคือน้ำตาลโดดเด้
น้ำตาลปี๊บผมจะใส่นิดแค่นิดเดียวแค่นี้
คือ อ่าจารย์สิงห์นี่จะใส่น้ำผงชูรสก่อน
ใส่นิดเดียวพอตัดเค็มแค่นั้นฮะ ตัดเค็ม
ทุกวันนี้ลูกค้าประจำ จารย์สิงห์นี่จะเยอะกว่ายายหนุ่ยแล้วค่ะเพราะว่า
น้ำปลาร้า
ตำออกมาอร่อย
น้ำปลาร้าก็ไม่เยอะนะครับ
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณจะตำถั่วสองพี่น้องคุณต้องตำถั่วก่อนค่ะ
อ๋อตำถั่วก่อนใช่ใช่อย่างนั้นมันจะกระเด็นนะครับ
อ่าถั่วค่ะโอ้ยถั่วช่วงนี้ก็แพงมากเนาะโลละหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่วันเก้าสิบแล้วแต่วัน
เก้าสิบครับ เก้าสิบครับ
ต้องมาพูดคุยถึงการ การตำส้มตำราคในเรื่องของราคาบางคนตำยังตำคือบ่ได้กำไรเนาะจารย์สิงห์
ครับ
ตำยังไงคือบ่ได้กำไรเพราะไม่กล้าขึ้นราคาบ่กล้าสู่ราคาอย่างคนบ่ซื้อกินบางครั้งยายนุ้ยคิดอย่างนี้ผิดนะคะพี่น้องคือจังตำถั่วนี่ต้นทุนมันสูง เวลาถั่วแพงๆนี่พี่น้องตำมาเลยค่ะห้าสิบ จากที่เราไปเที่ยวทะเลมาตำถั่วนี่เขาห้าสิบโลเด้ เป็นสถานร้านอาหารร้านไหนส้มตำนี่ตาตำถั่วนี่ห้าสิบเด้เขาบ่กล้าขึ้นมาที่จะได้ขึ้นราคาบอกถั่วแพงปานนี่
ครับ
อ่ะ
อ่าผมใส่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ครึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับประมาณนี้
หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งประมาณครึ่งกระบวยค่ะอ่าครึ่งกระบวยจารย์สิงห์ใส่ปลาแดกก่อน
เอาแค่นี้ก่อน เอาละ
อ่า น้ำมะขามเปียกเจ้า
เหมือนกันหมดครับ
อยู่ไสเจ้าคือบ่เห็นเอาเห็นเอามา
น้ำมะขามเปียก
นี่คือสูตรจารย์สิงห์เลยค่ะพี่น้อง just
น้ำกระเทียมดอง
อ่า ต่อไปน้ำมะขามเปียกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
เหมือนเท่ากันครับเท่ากันหนึ่งหนึ่งหนึ่งของผม
เอาคือความทั้งนั้นจารย์สิงห์ เอากระบวยออกค่ะ เบิ่งค่ะวิธีการตำของผู้ชายตำนี่เนาะ
ครับพอเสร็จแล้วเราก็มา
อื ม
ตีเครื่องให้แตก
ลูกค้าจะมาซื้อส้มตำจารย์สิงห์ต้องตั้งนาฬิกาไว้เลยค่ะ ประมาณสามสิบนาทีจังได้โคกหนึ่ง
มะเขือเทศ สองลูก
สามสิบนาทีโคกหนึ่งแบบบัดลูกค้าบัดมาบัดหนาเอาจารย์สิงห์ตำนี่ข่อยงงตรงนี้ล่ะ ช้าเขาก็รอได้นี่เพราะความอร่อยบ่จารย์สิงห์
กินได้ อรรถรสนะครับผมจะชิมก่อน ชิมประมาณสองครั้ง
เนี่ย ไม่ต้องใส่ ผงชูรสเยอะมะเขือถ้าไข่ใส่มะเขือเทศ ได้เยอะ
มะนาวบีบนิดนึงฮะ แต่ ถ้าเราใส่เปลือก
นี่สูตรจารย์สิงห์เด้อสูตรจารย์สิงห์นะคะพี่น้อง ถ้าสูตรยายหนุ่ยยายหนุ่ยจะบ่ใส่เปลือกบักนาวอันนี้สูตรจารย์สิงห์นะคะ
แต่ว่าเราระวังอย่าไปโขกโดนเปลือกนะครับมะกอกใส่ เสร็จแล้วก็แค่ ครึ่งๆครับครึ่งๆต่อมาก็เป็นคุณปูครับคุณปู คุณปูนี่ต้อง ล้างน้ำ นิดหน่อย แตงครับ แตงใส่ลงไป อือหือ
ตักเลยค่ะ
เป๊ะเลยครับ เป๊ะมาก รสนุ่มมากเลยครับน้ำปลาร้า อวยกันเองครับอวยกันเอง
ตอนหนึ่งอะค่ะจารย์สิงห์มันออกมาจากถ้วยนะคะ ไม่สุภาพเลยค่ะ
คลาดลงมาเลย
เอาไปชิมค่ะ ไปชิม นี่
หน้าตาเขาจะมาออกแบบนี้
นี่ค่ะ
ไปครับไปชิมกันครับ
อ่ะไปไปอ่ะก่อนจะไปกินดูน้ำปลาร้าเราก่อนค่ะแดงออกต้อง
ไปชิมกันครับ ชิมกัน รสชาติการตักชิมก็ต้องชิมน้ำด้วยนะครับ น้ำปลาร้านุ่มครับ
หันมึงใส่กล่องเลยค่ะ ตายบ่
โอ้คือจมูก หิวข้าว
รสชาติยังไงคะรสชาติเป็นยังไงคะ
นุ่มครับนุ่ม
นุ่มคือยังไงนุ่มเหมือนนอนที่นอนนี่เหรอคะ
ครับผม
คุณต้องบอกสิคะว่ารสชาติเผ็ดไหมเปรี้ยวไหมหวานไหม
รสชาติ กลมกล่อม ไม่เค็มโดดครับ แต่มะขามแล้วไม่เค็มโดดครับ
เอาอะไรไหม อ่ะแค่นี้นะก่อนเนาะแล้วลาพี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ จ้าสวัสดีค่ะ